8 คู่รักดาราที่แต่งงานโดยไม่มีค่าสินสอดสำหรับเรื่องราวความรักแล้วนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าการแต่งงานโดยไม่มีสินสอดไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญ เพราะว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือความรักของทั้งคู่มากกว่า มาดู 8 คู่รักดาราสำหรับคู่เหล่านี้ที่เรากำลังจะพูดถึง คู่ที่ 8 เปิ้ลนาคร จูนกฤษมา ก่อนที่จะแต่งงานหนุ่มเปิ้ลเคยพูดไว้ว่าจะไม่แต่งงานเด็ดขาดถ้าไม่มีลูก ซึ่งหลังจากมีพยานรัก2คน และในตอนนั้นแม่จูนก็อุ้มท้องลูกคนที่3อยู่ ทั้งคู่ก็จัดงานแต่งงานแบบเรียบง่ายมากๆ แล้วก็มีลูกๆอยู่ในงานอีกด้วยค่ะ คู่ที่ 7 จอห์นสุภชัย อินบูโดกัน เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่เราจะเห็นภาพหวานของทั้งคู่บ่อยมากๆ เห็นได้ว่าก็จะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ของเขาอยู่ตลอด และภายในงานแต่งงานของทั้งคู่ก็จัดแบบเรียบง่าย และมีสักขีพยานก็คือผู้ใหญ่และคนในครอบครัว อันดับที่ 6 โอจีฟวิท พลอยจินดาโชติ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าฐานะของทั้งสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ จัดงานใหญ่โตแค่ไหนก็ได้ แต่เขาทั้งคู่ก็เลือกที่จะจัดงานแบบเรียบง่าย มีแค่พิธียกน้ำชาแบบไทยจีนเงียบๆ และจดทะเบียนสมรสกันนั่นเองค่ะ คู่ที่ 5 เบิร์ตอรรถพล สามาริสา คู่ของนางแบบชื่อดังที่เพื่อนๆคงจะรู้จักกันอยู่แล้ว เขาได้ตัดสินใจที่จะจัดงานแต่งแบบเรียบง่าย และก็เข้าพิธีสวมแหวนด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น และเขาก็ได้เข้าพิธีสวมแหวนต่อหน้าครอบครัวของทั้งสองฝ่าย คู่ที่ 4 ปอทฤษฎี โบแวนด้า ถึงแม้หนุ่มปอจะจากพวกเราไปแล้ว แต่ก็เชื่อว่าทุกคนยังรักเขาเหมือนเดิม และเราก็จะได้เห็นภาพคู่ของหนุ่มปอและสาวโบกันอยู่บ้างนะคะ ใน IG ของสาวโบ ซึ่งสาวโบและหนุ่มปอ ก็เข้าพิธีแต่งงานกันแบบเรียบง่าย แต่ภายในงานก็มีรอยยิ้มอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้เลยค่ะ คู่ที่ 3 ชาคริต แอนภัทธิรา คู่นี้นั้นตอนที่เป็นคู่สามีภรรยาต้องบอกเลยว่าเป็นที่รักของประชาชนมากๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมกันมากจริงๆ สำหรับคู่นี้ในงานแต่งงานของทั้งคู่นั้น เขาได้แต่งงานกันแบบเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ แต่อบอุ่นไปด้วยความรัก คู่ที่ 2 หนุ่มกรรชัย เมเฟื่องอารมณ์ คู่นี้ตอนเขาก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งกันไปแล้วนะคะ และเขาก็ดูแลกันมานานหลายสิบปี ทั้งคู่นั้นได้จดทะเบียนสมรสกันแบบเงียบๆ และก็มีเพื่อนสนิทและครอบครัวที่มาร่วมงานนั่นเอง บรรยากาศในวันจดทะเบียนสมรสของทั้งคู่นั้นก็เรียบง่ายและก็อบอุ่นสุดๆเลยค่ะ คู่ที่ 1 ตุลตุลยเทพ หญิงรัฐา เพิ่งเข้าพิธีมั่นไปไม่นานมานี้เอง สำหรับคู่ของสาวหญิงและหนุ่มตุล และภายในงานนั้นก็มีแค่ครอบครัวของเขาทั้งสองคนมาเป็นสักขีพยาน เพราะสถานการณ์ในช่วงนี้ สาวหญิงก็ได้เปิดเผยว่า ภายในงานไม่ได้มีสินสอด มีเพียงแหวนขนาด2กะรัตต้นๆเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นด้วย